สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับวันนี้น่าจะกับพาพี่พาน้องมาเที่ยว งานเกษตรแฟร์ครับงานเกษตรแฟร์ตรงข้ามวัดโป่งสะเก็ดพี่น้องนะ ที่อำเภอบ่อวินปากที่อำเภอบ่อวินเฮาพี่น้องเนาะ วันนี้น่าจะพาพี่พาน้องมา เมืองแสงสีเสียง ตะการตา อ่า พร้อมกับมีต้นไม้ต้นไหลตัวว่าจะเป็นต้นผักต้น ม่วงต้นทุเรียน นี่ครับให้เชิญพี่เชิญน้องมาเรียกเมืองเรียกเอาไปปลูกนะพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดก็มีที่มีทางก็ซื้อไปปลูกได้พี่น้องอะ ไว้ปลูกกินก็ดี ปลูกใส่ก็แม่นพี่น้องเนาะ มีต้นบักม่วงต้น หลายๆอย่างมีผัก สวนครัวก็มีพี่น้องบักพริกบักเขือบัก อ่าบักฮุ่งไปพี่น้องเนาะ อ่า มีผักก็จะเป็นต้นผักสะระแหน่ต้นหอมเปรย์หอมบัว ผักอีตู่พี่น้อง อ่าเชิญพี่น้องมาเรียก สมเรียกเอาไปปลูกได้พี่น้องเนาะ มีที่มีทางก็ปลูกกิน ถ้าเหลือกินก็เอาไปขายพี่น้องเนาะ นี่เป็นรอบบริเวณงาน <coughs> งานเกษตรแฟร์สวยๆงามพี่น้องเนาะมีแสงสีเสียง ครบรสอัตการตา บ่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตฟรีนะพี่น้องเนาะ เป็นคอนเสิร์ตฟรี คอนเสิร์ตฟรีมีของเล่น มี ชิงช้าสวรรค์มี ทาสีรูปปั้นครับพาเด็กน้อยมาฝึกจิต ให้สมาธิเจ้าของกับเด็กน้อยครับ พาลูกลูกเล็กเด็กแดงมา ลูกหลาน มาเปิดหูเปิดตา ลูกสังคมทุกมื้อนี้ก็ต้องเข้ามาเมืองสังคมไทยทุกมื้อนี้ครับว่าสังอยู่ไสก็ตามพี่น้องเนาะ ให้เปิดหูเปิดตารับสถานการณ์โลกให้ได้ครับพี่น้องเนาะ ว่าภายนอกกับภายในบ่คือกันพี่น้องเนาะในครอบครัวเราอีกอย่างหนึ่งอยู่ข้างนอกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ลูกหลานก็ต้องมารับ ฟังรับชมรับ สิ่งต่างๆเข้าในชีวิตของเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นเรื่องประจำวันบ่ได้เป็นเรื่องอนาคตบ่เป็นเรื่องที่ จะต้องทำกับ อ่า คนรอบข้าง ก็ดีสิ่งต่างๆที่อยู่บริงานงานนี่ก็เป็นสิ่งที่สวยงามพี่น้อง มีรปภมีคนดูแลงานความปลอดภัยให้เราอย่าง อย่างดีเลยพี่น้อง บ่ต้องกังวลว่าสิบ่ปลอดภัย ไผขับรถมาเองก็มีที่มีทางจอดกว้างขวางพี่น้องเนาะโอ้ยดูนะไฟแสงสีก็โพดคักพี่น้อง โอ้ยงาน อลังการ โดนๆเที่ยวได้เที่ยวงานพี่น้องก็มาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่อยู่ <coughs> เขตเขตวัดโป่งสะเก็ดดีก็ก็ดี อ่าวัดแถวบ่อวินก็ดีวัดปากลมก็ดีพี่น้องเนาะพามาเที่ยวงานกันเลยเกษตรแฟร์ ที่ตรงข้ามวัดโป่งสะเก็ดกันเลยพี่น้องเนาะ บ่ไกลจากบ่อวินบ่ไกลจากปากลมพี่น้องขี่ปื๊ดมาเดียวพี่น้องเนาะมันสามโลสี่โลจะฮอด นะจ๊ะขอเชิญพี่เชิญน้องมารับชมมาเที่ยวกัน อ่า มากินมาเที่ยว มีของกินหลากหลายชนิดพี่น้องนะ ว่าจะเป็นย่างปลาหมึกก็ดี ตำบักหุ่ง อ่า ทอดจิหลอกทอดจิหลีดไปพี่น้องนะ ว่าจะเป็นน้ำปุ้งน้ำปั่น มีไอตอกไอติมพี่น้องนะ มีปิงโกให้เล่น มีโอ้สารพัดพี่น้องนะ มีปิงโกปลาโป่งว่าไปพี่น้อง ใครมักอะไรก็เรียกเอาพี่น้องตามอัธยาศัย อ่า เดินกับว่างานแล้วก็โอ้สีสันสดใส สีสันสวยงาม <coughs> อ่า โดนเที่ยวเที่ยวงานกันได้เที่ยวพี่น้องเนาะ อ่า จับใจใส่ซอยกัน อ่า ซอยเหลือกันซึ่งกันและกันไป เศรษฐกิจกำลังจะสิมาก็ต้องมาจัดจับใจใส่ซอยพี่น้องเนาะ พาลูกมาทานมาหากินกินนั่นกินนี่ในงาน ตำบักหกตำบักหุ่งก็สิจะแซ่บ อืม บ่ที่เป็นยำหอยนางรมก็มีพี่น้องเนาะ ลูกศอกลูกชิ้นก็หลาย เออ แต่ไผสิมักกินมักทานแนวใดพี่น้องเนาะ มีโต๊ะให้นั่งเรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องใดก็ก็บ่ต้องหอบสาดพี่น้องเด้อ เขามีโต๊ะให้นั่งพี่น้องเนาะ อ่า นั่งโต๊ะสบายใจช่ำ มีเพลงให้ฟัง สบายสบายครับ นั่งสบายใจเฮา จังใดน่าจะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน่าจะเพื่อเป็นแรงใจในคลิปต่อไป สำหรับท่านใดที่เขาเบิ่งแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกคนครับ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้รับชมก็ฝากเข้ารับชมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแรงใจให้สำหรับน่าจะในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้น่าจะขอสวัสดีพี่น้องสุขสุขคน ให้พี่น้องทุกคนทุกคนมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนครับ สำหรับมื้อนี้น่าจะสวัสดีครับ